เอาแล้วนะผมการสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาอยู่กับช่องเดิมกันอีกแล้วนะผมก็คือ SKTER TV ครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่เกมเดิมกันอีกแล้วผมก็คือ Anime Dimension นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนื้อหาของเรานั่นก็คือ ตัวกด Assist ที่ทุกคนนั้นควรจะมีนะจ๊ะ เฮ้ยเราเข้าประเด็นกันไวมากเลยนะ ก็อยากจะบอกก่อนนะครับผมเกมนี้ใกล้จะอัปเดตอีกแล้วนะผมในวันที่ หก มิถุนายนนะครับผมซึ่งผมจะบอกไว้นะครับผมไม่ได้ stream นะครับผมเพราะว่าผมคิดว่าทุกคนน่าจะเรียนกันเนาะเพราะว่ามันตีหนึ่งทุกคนก็น่าจะหลับกันหมดแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะทำคลิปสรุปให้นะครับผมจะลงในเวลา บ่ายสามไหมน่าจะประมาณนั้นนะ ไม่น่าไม่แน่ก็อาจจะเร็วกว่านั้นนะผมอยากให้แบบว่าคุณผู้ชมแบบเลิกเรียนปุ๊บกด YouTube มาเฮ้ยดูสรุปเลยนะครับผมโอเคก็เราอยากลอกเรื่องเลยดีกว่านะครับผมผมจะมาอยู่ในเนื้อหานั่นก็คือตัวกด Assist ที่มีคุณภาพนะครับผมซึ่งตัวกด Assist นั้นผมอธิบายก่อนว่าอาจจะมีผู้เล่นใหม่นะครับที่มาดูตัวกด Assist นั้นคืออะไรก็คือตัวที่เรานั้นใส่ไปเป็น E กับ R นะครับผม E จะเป็นตัวที่สองของเรา R ก็จะเป็นตัวที่สามของเรานะครับผมก็เหมือนเรามีสามตัวละครนะนะที่เอากดไปเล่นในแต่ละด่านนะครับ แล้วก็คือการใส่ อี อาร์ นั้นถามว่าใส่ง่ายกด back ครับผม character ครับผมแล้วก็เอาสักตัวละครที่เราต้องการเนาะสมมติอ่ะเอาตัวนี้อ่ะกด equip มันก็จะมาให้เลือกนะครับผม assist หนึ่ง assist สองเนาะ อ่าถ้าเราใส่ไปมันก็จะเปลี่ยนไปอย่างนี้นะครับผมโอเคซึ่งถามนั้น assist นั้นสำคัญยังไง assist นั้นมันจะเป็นตัวที่มันจะออกมาเพื่อกด ulti ในการช่วยเรา skill อ่ะแบบว่าอ่าสมมติแบบว่าสี่ skill เรา cooldown หมดเลยอย่างเงี้ยเราก็จะมีตัว E กับ R นะที่เอามาช่วยได้ระดับหนึ่งเพราะว่าบางตัวมันก็กด ulti บางตัวก็กดเป็น skill สามเนาะอาจจะเป็นบางตัวจริงๆนะที่แบบว่าไม่ยอมกด ulti ให้กับเราก็อย่างอ่าคาตาคุริเนี่ยอ่ะ พอกดปุ๊บมันก็จะไม่ใช่ ulti นะผมจะเป็น skill สามแทนเนาะก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผมโอเคเราจะเข้าเนื้อหานะครับผมนั่นก็คือตัวกด assist นั้นมีอะไรแนะนำบ้างนะครับผมซึ่งผมจะแนะนำก็คือ หกตัวละคร ที่แนะนำในการเอามาใส่ assist นะครับผมก็ จริงๆมันก็อาจจะมีดีกว่านี้นะแต่ว่าใครมัน on Apex วะเฮ้ย <laughs> ไม่ได้นับละกันนะเมื่อกี้ <laughs> ก็โอเคนะผมว่าพวกนี้นี่จะเป็นตัวละครที่ผมแนะนำไปว่ามันผมคิดว่ามันน่าจะโอเคนะแต่ว่าถ้ามีใครที่มันตัวดีกว่านี้ก็แนะนำบอกกันได้นะผมผมจะ ไม่ปักหมุดอะ <laughs> ใครมีดีกว่านี้ก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันเนาะเผื่อคนอื่นเขาจะลงไปอ่านกันนะผมโอเคเราไปที่การ test ตัวละครเลยครับผม ไป โอเคนะผมเราพาวาร์ปกันมาที่โหมดทดลองนะผมเราจะไม่รีวิวในด่านเนาะเพราะว่าต่างกด accessory เอ้ย <laughs> การกด assist เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมันก็แบบว่ามันก็วัดอะไรค่อนข้างยากนะครับผมแล้วก็เลยพาในโหมดทดลองกันดีกว่านะครับผมโอเคก่อนที่จะเริ่มนะครับผมผมจะบอกไว้ว่าการใส่ assist นั้นเราจะวัดกันที่อะไรบ้างนะครับผมมันจะมีทั้งหมดสองค่าหลักๆเนาะอาจจะมีมากกว่านี้แต่ว่าผมยกให้ประมาณสองค่านี้เป็นหลักๆเนาะอย่างแรกก็คือความกว้างของ skill นะครับผมความกว้างเนาะอย่างที่สองนะครับผมก็คือความแรงของ skill นะครับผมโอเค เราจะสรุปเป็นสองใหญ่ๆเนาะซึ่งหกตัวละครที่ผมจะมาแนะนำนะครับผมเราจะไล่จากสายฟรีขึ้นไปค่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆแล้วกันเนาะสายฟรีนะผมตัวแรกเลยผมแนะนำเป็น โกโจครับผมอ่าถามว่าทำไมต้องเป็นโกโจอ่ะแล้วผมลืมบอกนะผมก็คือเวลา assist เนี่ยเวลาเรากด skill ไปเวลา cooldown มันจะไม่เหมือน ulti จริงนะครับผมก็อย่างเนซึโกะเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมลองหยิบเนซึโกะผมมาก่อนนะอ่า ulti ผม cooldown สามสิบสี่ใช่ไหมอ่าแล้วตัวกด assist ผมอ่ะอ่ะลองดู ลองกดปุ๊บ เป็นห้าสิบเอ็ดนะครับผมก็มันก็จะต่างกันกับเวลาจริงเนาะโอเคบอกไว้ประมาณนี้แล้วกันอ่ะเรากลับมาที่ตัวแรกของเรานะครับผมก็คือโกโจนะครับผมโกโจทำไมผมแนะนำให้เป็นสายฟรีที่ซื้อได้นะครับผมเพราะว่า skill มันค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรเลยสำหรับมือใหม่เนาะมันเป็น skill ที่แบบว่ามันโดนค่อนข้างที่จะง่ายและระยะมันค่อนข้างไกลแต่ข้อเสียคือมันไม่ค่อยกว้างนะครับผมอ่ะเราลองกดให้ดูนะอ่ะเนี่ยความแรงมันเป็นประมาณนี้ อ่ะอันนี้ของผมนะไม่ติดคีเก้าแสน โอเคเราเปิดนี้ดีกว่าอ่ะแต่ถามว่ามันไม่กว้างเนี่ยมันไม่กว้างยังไงอ่ะสมมติอ่ะผมยิงตรงเนี้ย มันโดนสามไหม ปุ๊บ ก็โดนเออกูจะพูดทำไมวะเอาว่ามันไม่ค่อยกว้างแล้วกันเนาะ คือจริงๆแค่เป็นตัวอื่นเนี่ยมันก็จะ ulti แบบครอบเลยเนาะแต่ว่าตัวนี้มันอาจจะแบบมันแค่ตรงนะมันเป็นเส้นตรงแต่ก็กว้างพอสมควรเนาะประมาณห้าช่องเนี่ยประมาณห้าช่องเนี่ยโดยประมาณนะครับ เนี่ยปุ๊บอ่าฮะประมาณห้าช่องนี้นะฮะโดยประมาณสำหรับโกโจเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็ skill ค่อนข้างที่จะไกลเนาะตรงนี้ก็น่าจะถึงนะ ปุ๊บ อ่ายังโดนอยู่นะยังโดนอยู่ก็ไกลพอสมควรนะครับผมโอเคเราจะไม่ตัดข้ามไปไกลต่อไปแล้วผมเป็นตัวสายฟรีตัวหนึ่งที่ผมก็แนะนำเนาะก็คือตัวจากเรื่อง Index นะครับผมก็ยังไม่รู้ชื่อเหมือนเดิมเลยเนาะตัวนี้นะครับผมเป็นน้องผู้หญิงจากเรื่อง Index นะครับผม skill นั้นจะไม่ต่างอะไรกับโกโจมากแล้วผมแต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ามันจะแรงกว่าโกโจเนาะความรู้สึกผม อ่ะเราลองกดให้ดูนะมันจะเหมือนโกโจเลยแหละปิ้ว อ่าอย่างนี้นะผมมันจะเป็นการแบบว่าดีดเหรียญขึ้นปุ๊บแล้วยิงไปป๊ะ อ่าความรู้สึกผมนี่คือเหมือนโกโจเลยเนาะแต่ว่าความไกลแบบไกลไว <laughs> ความไกลเนี่ยจะค่อนข้างที่จะไกลกว่าโกโจมากเลยนะผมระยะนี้ผมว่าน่าจะถึงด้วยนะ ปุ๊บ อ่ายังถึงอยู่ ก็แรงนะแรงด้วยแหละแรงด้วย ปุ๊บปุ้งแล้วเท่ด้วยคิดสภาพดีดูดูคุณผู้ชมดีเหรียญปุ๊บยิงปุ้งโอ้โหอย่างเท่ นะครับผมโอเคอันนี้ก็เป็นตัวที่สองที่ผมแนะนำนะครับผมต่อไปตัวที่สามนะครับผมผมขอแนะนำเป็นตัวจาก raid ละกันเนาะตัวจาก raid นะครับผมตัวนี้ก็คือนารูโตะครับผมทุกคนสามารถฟาร์มหาได้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นตัวถาวรนะครับผมไม่มีวันออกไปจาก raid เลยนะครับผมถามว่าตัวนี้ทำไมมีดีครับผมตัวนี้ก็คือความแรงและความกว้างนะครับผมความแรงเนี่ยผมให้อยู่ที่ถือว่าแรงนะถือว่าแรงเลยแล้วก็ความกว้างเนี่ยก็กว้างมากนะครับผมอ่ะเราลองกดให้ดู นี่นะครับผมเป็นตัวกด assist ที่โหย เจ๋งนะเจ๋งใช้ได้นะครับผมเป็นตัวที่แบบว่าถ้าเอามาใส่มาเคลียร์ด่านอะไรอย่างเงี้ยก็แจ่มเลยนะครับผมโอเค ดูอีกทีดูอีกทีปุ๊บ เนี่ยไหมโดนครอบเลย ฮะน่า อ่านี่ก็จะเป็นอีกตัวนึงนะผมที่ผมแนะนำก็คือนารูโตะร่างเซียนหกวิถีนะครับผมโอเคเราจะไปที่ตัว raid ถัดไปเลยนะครับผม ตัว raid ถัดไปผมขอแนะนำเป็น นี่ครับผมเอสเปอร์นะครับผมตัวที่ยังอยู่ใน raid นะตอนนี้นะครับผมถ้ามันออกไปแล้วก็จะค่อนข้างหายากแล้วแหละเนาะเป็นตัวที่ rare เลยนะครับผมตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่กด assist ที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมอ่ะเราลองดู assist ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะเหมือนนารูโตะเลยผมให้เดานะ ไม่ต้องให้เดาหรอกคืออารมณ์แม่งแทบเหมือนนารูโตะเลยแต่ว่าต่างไปคือมันจะรวบมอนด้วยนะครับ นี่ จะแรงเหมือนนารูโตะเลยแล้วก็รวบมอนด้วยเนาะ อ่ะอย่างนี้ อ่าประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครนี้ผมบอกเลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้เหมือนกันเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะรวบได้แบบไกลอ่ะ เห็นไหม อ่าเป็นอีกตัวที่น่าใช้นะครับผมในการเคลียร์ด่านอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคต่อไปนะครับผมผมจะแนะนำเป็นตัวที่หายากในระดับหนึ่งแล้วล่ะไม่ใช่ระดับหนึ่งผมว่าหายากดีค่อนข้างที่จะมากเลยนะอีกสองตัวละครนี่แหละสองตัวละครนั่นก็คือตัวที่ผมใส่อยู่ อี อาร์ เนี่ยครับผมเราไปที่เนสโกะก่อนเลยดีกว่าเนสโกะนั้นถามว่าทำไมต้องหายากแล้วนะผมตอนนี้เป็นตัวที่แบบว่าเป็น limited ที่หาไม่ได้แล้วนะครับผมอาจจะถูกวนกลับมาในปีหน้านะเพราะว่าตัวนี้มันมาในตอนต้นปีนะครับผมโอเคตัวละครนี้มีดียังไงนะครับผมอย่างแรกคือผมจะบอกเลยว่ากว้างและแรงแรงแรงมากนะครับผมตัวนี้แรงมาก skill ulti แรงมากปึ๊บ เห็นไหมมันโดนฮิตรัวมากนะครับผมโดนฮิตรัวมากแล้วก็ skill เนี่ยค่อนข้างที่จะปล่อยไปไวเนาะแบบปุ๊บโป๊ะ แล้วเราก็ลงเลยกด skill ได้ต่ออะไรอย่างนี้นะครับผมประมาณนี้เป็น ulti ที่ค่อนข้างที่จะคุ้มมากในการใส่มาแล้วผมเป็นตัวละครพันหกที่แบบว่า จังแจ่มอะนะครับผมตอนนี้ก็หายากแล้วนะผมผมเลยจัดให้อยู่ในระดับที่หายากแต่ได้มีแล้วก็ดีมากนะครับผมตัวต่อไปก็คือริวโกะนะครับผมถามว่าทำไมหายากหายากก็เพราะว่าคุณต้องเติมไงครับ <laughs> อ่านี่นะตัวริวโกะนะครับผมเป็นอย่างนี้นะครับ ulti เนี่ยถามว่าดียังไงก็ค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็เป็น ulti วงรอบนะครับผมก็กว้างในระดับหนึ่งเนาะแล้วก็รวบมอนด้วยนะครับผมอ่ะผมจะกดให้ดู เห็นไหมมันจะเป็นรวบมอนแบบเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมโอเค ถามว่าด้วยตัวมันดี skill มันค่อนข้างที่จะแรงนะครับผม ตอนที่เรากดมันก็แบบว่ามากพอที่จะเคลียร์ wave ได้โดยที่เราแบบเดินหนีได้เลยนะครับ อ่า แล้วเราก็ ulti เคลื่อนที่ได้ด้วยเนาะแต่ว่าตอนเรากด E ตอนตอนที่เราปล่อยเป็นตัว R เงี้ยมันจะเคลื่อนที่ไม่ได้นะมันก็เป็นอย่างนี้ อ่า เป็นอย่างนี้นะครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่กด assist ดีนะครับผมก็เป็นหายากเพราะว่ามันต้องเป็นตัวเติมนะครับผมสายฟรีก็จะไม่ค่อยถูกใจกันเท่าไหร่นะครับผมโอเค นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คือ assist นั้นผมแนะนำไปทั้งหมด หก ตัวนะครับผม ตัวที่หาง่ายเลยตอนนี้ก็คือโกโจนะครับผมแล้วก็ตัวจาก Index นะครับผมชื่อน้องบิลลี่ไม่ไม่น่าใช่นะผมน่าจะจำผิดนะครับ โอเค ตัวต่อไปก็คือตัว raid นะผมเป็นนารูโตะเนาะกับตัว Accelerator นะครับผมนี่จำชื่อได้แล้วชื่อเปล่าไม่รู้นั่นแหละแม่งชื่อยาวซะด้วยนะครับผมตัวอีก สองตัวสุดท้ายนั้นก็จะเป็นตัวที่หายากมากเลยนะผมก็คือเนสโกร่าง New Year กับริวโกะนะครับผมโอเค คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมใครที่สงสัยอะไรเกี่ยวกับการกด assist อะไรอีก หรือผมพูดผิดอะไรยังไงประการใดนะผมขออภัยณที่นี้นะผมสามารถคอมเมนต์ให้ความรู้หรือแก้ไขอะไรต่างๆ กันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมและอย่าลืมนะครับ ประกาศผลกิจกรรมวันศุกร์ที่ สิบ มิถุนายนนะครับผม อย่าลืมมาดูกันนะครับผม ถ้าใครร่วมกิจกรรมแล้วอย่าลืมดูนะครับ เพราะถ้าคุณได้และคุณไม่อยู่ ก็จบนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม